ส่งผลงานติดตั้งเบาะ Welcab สำหรับผู้สูงอายุกับ Honda CRV จะหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Auto Seat ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางการติดต่อทางด้านล่างเลยครับ ครับผมคันนี้คือ Honda CRV นะครับเป็นตัวถัง SUV นะครับลูกค้าเข้ามาติดตั้งผลงานเบาะ Welcab สำหรับผู้สูงอายุนะครับเปิดมาเลยครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ติดตั้งในส่วนของประตูบานพับด้านข้างคนขับนะครับเป็นเบาะตัดเย็บหุ้มหนังใหม่นะครับอยู่บนรถนะครับสามารถ เดินหน้านะครับถอยหลัง นะครับแล้วก็เอนนะครับเป็นไฟฟ้าได้นะครับขึ้นไปนั่งให้ดู ลักษณะจะประมาณนี้เลยนะครับ เอนให้ดูครับแบบนี้ นะครับ ตอนลงนะครับ สามารถลงได้2ระบบก็คือรีโมทไร้สายแล้วก็ปุ่มที่อยู่ข้างตัวรถแบบนี้นะครับถ้านั่งก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ เบาะจะมีการ reset ตัวนะครับมาในตำแหน่งท่า standby ลักษณะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ลง นะครับ อย่างผมสูง 175 เซนนะครับตัวนี้เบาะก็จะมีการเอนให้เล็กน้อยนะครับช่วยนะครับในส่วนของการ ให้ศีรษะพ้นในส่วนของ เสาด้านบนนะครับคานด้านบนแบบนี้ นะครับ นะเบาะจะเอน นี่ พอดีเป๊ะนะครับ แล้วเบาะก็กลับมาตั้งตรงนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใครที่บอกว่าอยากได้เบาะที่ขึ้นลงนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับขึ้นลงรถไม่สะดวกก็ลองดูไอเดียคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับหนังเป็นไมโครไฟเบอร์ nappa นะครับตัดเย็บลวดลายใกล้เคียงกับของเดิมนะครับทีนี้ตอนขึ้นนะครับ เราก็กลับไปนั่งนะครับพาเขามานั่งนะครับ ตั้งขาไว้แบบนี้กดขึ้นได้เลยนี่ผมลองรีโมทแล้วกัน นี่แบบนี้ ค่อนข้าง smooth นะครับเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขึ้นลงแบบนี้เลยนะครับ ก็ติดตั้งได้กับรถประตูบานพับได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับก็ลองทักมาที่เพจร้านได้เลยครับขึ้นอยู่ด้านล่างเลยครับ Facebook Fanpage YouTube Channel เว็บไซต์ Line แอดแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะฮะนี่แบบนี้ สิ้นสุดกระบวนการมีเสียงติ๊ดๆเป็นไง ดูใหม่กันอีกรอบหนึ่ง เน้นย้ำนะใครที่ต้องการติดตั้งเบาะ Welcab สำหรับผู้สูงอายุติดต่อตามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel เว็บไซต์ Line แอดหรือจะมาชมผลงานจริงที่นี่พระยามนธาตุบางขุนเทียนซอย2พระราม2หาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้วันนี้บิวและทีมงานฝ่ายขายขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับและนี่ก็คือ Honda CRV ที่มาติดตั้งเบาะ Welcab สำหรับผู้สูงอายุฝากไว้ด้วยครับ